ครับ ผม จะพามารื้อ ไมโคร ตัวนี้เป็นเสื้อลม นะครับ คืออาการมันโอ้ยโดนเลย อาการมัน คลัตช์มัน หลวมนะครับ นี่ผมทำการถอดฝา แล้วนะครับเก็บไว้ อีกด้านหนึ่งนะครับนี่คือ นี่คือคลัตช์ ที่ผมเปลี่ยนไปคือผมใช้คลัตช์ จี ที โอ วันนั้นนะผม ผมไปซื้อมาสามแผ่น แต่ผม ผม ผม ซื้อมาสามแผ่นแต่มันมีสี่แผ่น วันนี้ผมจะไปทำการเปลี่ยนอีกหนึ่งแผ่น แล้วก็จะเอากระปุกคลัตช์ไปย้ำใหม่ด้วย นะครับ คืออาการคลัตช์มันหอน จะทำการถอดออกมาให้ดูนะครับตัวนี้ผมได้มา ในราคาพันแปด มาจากจังหวัดเลยนะครับ ซื้อมาในเพจเรานี่แหละ ยกมา ทั้งชุดนะครับ โอ้ไม่ถนัด มือเดียวนะครับไม่มีคนช่วย ผมจะถอดออกแล้ว สครับนี่ ไล่ใหม่ทั้งหมดสายฟงสายไฟคาบูผมเปลี่ยนเป็นของ เจ อาร์ ทำการยกฝาไอดี